10 ล้อแท่นเตี้ย HINO MEGA นะครับ เครื่อง JO8E 270 แรงม้า ตัวนี้คลัตช์15 นิ้วนะครับ วิ่งมาแค่ 300,000 โลจริงๆนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับผม เสียงเครื่องดุดัน
Yo, bunny, come bounce, panny body, take it off, take it rammy, never come in a hurry.
ครับ สวัสดีครับ ร้านคลังอะไหล่ CCW นะครับผม วันนี้มากับพระเอกของเรานะครับ ตัวเก่งของเรา 10 ล้อแท่นเตี้ย HINO MEGA นะครับ เครื่อง JO8E 270 แรงม้า ตัวนี้คลัตช์15 นิ้วนะครับ ประกอบใหม่สดๆเลย นี่เพิ่งลงมาจากตู้นะครับผม ให้ดูแชสซีของมันนะครับ คันนี้บอกเลยว่าแชสซีโคตรสวยนะครับ ดำๆเมี่ยมๆแบบนี้มาเลย ทุกคันเราคัดเลือกมากับมือนะครับ ของต้องดีของต้องสวยเราถึงประมูล นำเข้ามาทั้งคันแบบนี้นะครับ10 ล้อแท่นเตี้ย ตัวนี้นะครับ ใครต้องการไปทำรถเทรลเลอร์นะครับ หรือว่าติดเครน ขึ้น ขนส่งสินค้าทั่วไปนะครับ หรือว่าเครื่องจักรรถต่างๆนะครับ รถเกี่ยวคันนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ เป็นเบรกแห้งล็อกลมแล้วนะครับผมรุ่นใหม่ บอกเลยว่าลูกค้าที่ ซื้อคันนี้ไป ไม่ผิดหวังเลยสักคนนะครับ10 ล้อแท่นเตี้ยรุ่นนี้ใช้ดีจริงๆครับ ประหยัดน้ำมันแรง แล้วก็ตอบโจทย์มากครับ สามารถใช้งานได้หลายแบบนะครับผม อันนี้กระบะท้ายอยู่ประมาณ6 เมตร 30นะครับ จะเลื่อนช่วงหรือว่าต่อแชสซี หรือว่าจะทำกระบะแบบไหนขอให้ติดต่อเข้ามานะครับ เรายินดีให้บริการทุกท่าน เรา บริการด้วยความจริงใจนะครับ ขอให้ลูกค้าตั้งโจทย์มาเราพร้อมแก้ปัญหาให้ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ เป็นหัวสปริงนะครับ ยกไฟฟ้า ไม่กล้าหัวกว้างตัวนี้ ของญี่ปุ่นนี่จะเป็นหัวสปริงมอเตอร์แบบนี้นะครับ อันนี้ทุกชิ้นทุกส่วนนะครับ เป็นเซตเดิมของมัน เราไม่ได้ ยำมาไหลแน่นอนนะครับ ให้ฟังเสียงกันเบื้องต้นนะครับ เครื่องนิ่มมากนะครับ ตัวนี้เครื่องสดนะครับ ตัวนี้ทั้งประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็แรงสมใจนะครับ270 แรงม้า นะครับผม บางลูกค้านะครับ บางท่านก็สามารถเอาไปลากพ่วงก็ยังได้นะครับ ก็เคยเห็นทำกันมาแล้ว ยิ่งรีแมปนี่ บอกเลยครับ ติดตีน นะครับทุกชิ้นทุกส่วน หัวต้องสวยนะครับเครื่องต้องดี ช่วงล่างต้องแน่นนะครับ เราถึงนำเข้ามา ให้ลูกค้าทุกท่านได้ใช้ของดีนะครับ แม้ต้นทุนแพงเราก็ยอมครับ เสียงเครื่องดุดัน บอกเลยครับตัวนี้อะไหล่หาง่ายครับปัญหาไม่จุกจิกนะครับผม JO8E 270 แรงม้าคลัตช์ 15 นิ้วตัวนี้ เครื่องแน่นๆนะครับผม ตอนนี้ทางร้านมีแค่2คันนะครับ และคันนี้บอกเลยสดจริงๆนะครับ ไม่แท้ๆนี่วิ่งมาแค่ 300,000 โลเท่านั้นนะครับ น้ำหม้อน้ำมันชมพูอยู่เลย ทุกคันก่อนประมูลลามาเราจะเช็ค ทุกส่วนนะครับ หัวเครื่องเกียร์ช่วงล่าง นี่ครับใต้หัวไม่มีฝุ่น หัวสวยครับ แชสซีบอกเลยคันนี้โคตรงามครับผม ใครได้ไปถือว่าโชคดีได้ใช้กันยาวๆนะครับ ยังไงมีรถของตัวเองก็สบายใจกว่าครับ รอรถเองใช้เองรถมือสองญี่ปุ่นนี่ ถ้า ได้งานดีๆบอกเลยนะครับ ปี2ปีก็คืนทุนแล้วครับผม แล้วที่เหลือก็คือกำไร นะครับ ระบบอุปกรณ์นี่เต็มทุกส่วนนะครับผม สามารถใช้งานได้ทุกอย่าง นะครับ หน้า8น็อตหลัง8น็อตนะครับ10 ล้อแท่นเตี้ยสวยๆนะครับผม มีอยู่ที่ร้านแค่2คันนะครับ ของต่างๆจะได้ตามที่เห็นทั้งหมดเลยนะครับผม นะครับวิ่งมาแค่ 300,000 โลจริงๆนะครับ บอกเลยตัวนี้สดมากครับ เป็น6เกียร์เดินหน้าเช่นเดิมนะครับผม เบรกแห้งหน้าหลัง ช่วงล่างแหนบ ใครต้องการนะครับ10 ล้อแท่นเตี้ยนะครับผม เรียนเชิญนะครับ ร้านคลังอะไหล่ CCW นะครับ ศูนย์อะไหล่รังสิตใหม่ ใครต้องการรถสวยๆเดิมๆนะครับ ขอเรียนเชิญ เราบริการทุกท่านด้วยความจริงใจนะครับ เราเต็มที่กับลูกค้าทุกท่านนะครับ คัดของดีมาให้ ท่านได้ใช้แน่นอน ครับ อยู่ที่รังสิตนะครับ ศูนย์อะไหล่รังสิตใหม่ ใครสนใจนะครับผมติดต่อโทรมาได้นะครับ หรือว่าทัก Facebook มาได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับผมแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ